สวัสดีครับคนดู สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งหัวใจก่อน แล้วผมจะมาเล่าเหตุการณ์รหัสผมติดดำนะครับ ใครที่อ่ายังไม่รู้หรือว่าเพิ่งมาดูนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้คร่าวๆก่อนแป๊บนึง ก็คือ ทำการเล่นตอน stream ตอนบ่ายนี่แหละ ผมเล่นใช่ไหมแล้วผมก็เปิดเลขห้อง อันนี้คือรหัสหลักก่อน เอารหัสหลักก่อนนะ ก็คือผมเล่นรหัสหลักเปิดเลขกับคนดูปกตินะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่า ใครเล่นโปรหรือว่าเล่นบายพาสหรือว่าอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็คือผมทำการเล่นเนี่ยถ้าผมจะขึ้นรูปให้เดี๋ยวขอเข้าไปในเกมก่อน ก็คือผมเล่นนี่แหละ เล่นไปแพ้เกมนี้ตอนตอนรหัสหลักนะ ผมแพ้ประมาณสิบ กว่าเกมนี่แหละ ชนะสอง ยังติดดำนะรหัสหลักนะ แล้วก็รหัสรอง รหัสรองนี่ก็คือเล่นชนะสิบสี่เกมติดก็ติดดำแต่ไม่รู้สาเหตุเพราะอะไรเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู เราก็เข้ามาอยู่ในเกมนะครับ นี่ก็คือเป็นอ่าประวัติการเล่นนะครับ ผมก็เปิดประวัติการเล่นเห็นปะจะสังเกตได้ว่าจะมีแพ้สี่ชนะสองแล้วก็แพ้อีกสี่แต่ว่าก่อนหน้านี้ข้างล่างอ่ะมันจะมีแพ้แพ้อีก ผมก็ไม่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 แปลกใจนะว่าทำไมแบบว่ายังไม่แปลกใจว่าตัวเองติดดำนะครับ ผมก็ทำการเชิญน้องที่เป็นซับ แบบลองเชิญคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องพอดีคนที่ผมเชิญเนี่ยเขาบอกว่า ไม่ขึ้นพี่ติดติดดำหรือเปล่าผมก็เฮ้ยงงอะไรวะติดเหรอติดดำเคยผมไม่เคยติดดำนะ ตั้งแต่เล่นมาลาดผมไม่เคยติดดำนี่เขาขอเข้ามาใช่ปะผมก็เกิด รับรับน้องเข้าไป รับนะแต่ว่าไม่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 ขึ้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรพอรับแล้วปกติ พอรับคนเข้ามาใช่ปะคนมันก็ต้องจะเข้ามาในห้อง แต่ว่าพอกดรับปุ๊บ คนไม่เข้าก็เลยเฮ้ย แปลกใจละ ชิบหายแล้วไงรหัส รหัสเป็นอะไรฟะเนี่ย งงมากตอนนี้แล้วผมก็เริ่มแบบเกิดอาการแบบเฮ้ยเผื่อมันอาจจะบั๊กก็ได้ก็เลยก็ลองรีเกมไป เพื่อนๆใครที่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรก็ลองคอมเมนต์มาให้ฟังหน่อยครับ ว่าตัวเองโดนยังไงนะครับเพื่อน ก็เลยลองเข้าเกมมาเผื่อมันอาจจะเกิดเออเกม Free Fire มันอาจจะบั๊กก็ได้เพราะช่วงนี้มันก็บั๊กบ่อยใช่ปะล่ะ เออน่ะโอเค น่าจะบั๊กอะทีเนี้ย มาน้องชาย มายังวะน้องชายไม่เข้าน้องชาย น้องชายไม่เข้าอ่ะน้องชาย ติดดำฮะ พี่ติดดำพี่ติดดำ ติดได้ไงอ่ะ นะ มันจะบ้าหรอ เขาเรียกห้องมามันรับไม่ได้อ่ะเข้ามาคนดูเข้ามาแปดหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าไม่พี่ไม่ไม่ชวนไม่ได้อ่ะ พี่หอยหนูสวยไหมคะเอ้า ติดดำอะไรอ่ะ ฮะ เข้ามาครับเพื่อนเข้ามาเข้ามา ทำไมเจมใจร้ายจังเลยอ่ะ มันเขียนว่าไม่สามารถเข้าร่วมได้มันเป็นทุกคนหรือเปล่าวะ น่าโอ้โห กูยังไม่ทำอะไรเลยนะเพื่อน มันบอกอยู่ระหว่างการตรวจสอบเฮ้ยยังไม่ทำอะไรเลยนะเว้ย นั่นแหละครับ ชัดเลยนี่ไง มีผู้เล่นกำลังโดนตรวจสอบ แล้วดูประวัติผมนะครับ มีแต่แพ้ แล้วก็ชนะ แพ้แล้วก็ชนะนะ แล้วข้างล่างก็มีแพ้อีก ก็ยังติด อันนี้ผมก็เลยลองเข้ามาในโฟนฟรีตาดูนะครับว่ามันจะมีคนเข้ามาเหมือนตอนที่เราแบบว่าไม่ติดดำหรือเปล่า พอเข้ามาปุ๊บ ไม่มีใครเข้ามาสักคนเลย ก็คือแบบน่าจะใช่แล้วแหละ เพราะว่าเราไม่มีใครเข้าเลยอ่ะ ผิดปกติมาก เดี๋ยวไปดูรหัสที่สองนะครับเพื่อน ก็เหมือนเดิมนะครับ รหัสที่สองผมก็มา stream ตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ห่างจากรหัสหลักประมาณสัก หนึ่งวัน หรือว่าสองวันนี่แหละ แต่อันนี้ผมก็มาทำการเปิดเลขห้องเหมือนเดิมเลย ก็คือตอนแรกอ่ะผมมาจะให้คนดูอ่ะแต่งชุดกวนตีนมา จะทำเป็น อี พี ลง TikTok แต่เกิด อาการแบบว่าไม่มีคนเข้าเลขห้อง ก็คือแบบผมบอกว่าให้คนดูเนี่ยแต่งชุดกวนตีนอ่ะมา ผมจะให้เวลาสองนาที แล้วผมมันถึงเวลาผมก็เปิดเลขห้องใช่ปะพอเปิดปั๊บ รอประมาณพักนึงอ่ะประมาณเกือบ หนึ่งนาทีหรือสองนาทีก็ไม่แปลกใจให้มันช้าจังว่าปกติมันเปิดประมาณแป๊บนึงอ่ะคนดูก็จะเข้าละ ผมก็ทำการแอคไปก่อนว่าเมื่อไหร่จะเข้ามาว่า เราก็เราจะเราผมก็คิดในใจว่าแม่งเป็นอีกหรือเปล่าวะตอนนั้นคิดในใจนะว่าเฮ้ยโดนติดดำอีกแล้วหรือเปล่าวะทำไมคนไม่เข้ามาเนี่ย แต่ก็เลยมีคนดูพิมพ์ว่าพี่เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้แล้วพี่ทำไมเข้าห้องไม่ได้ เอาชิบหายแล้วไง ติดดำฮะ ติดดำหรอ ใช่หรอ ติดอีกแล้วหรอน้องโอ้ย ติดดำอีกแล้วหรอ พี่ลองเชิญผมดิ นะ เฮ้ย ไหนแกลองสร้างห้องดิแกลองสร้างห้องดิฮะ ติดดำอีกแล้วเหรอชีวิตโอ้ย ไอดีหลักเพิ่งติดไปไอดีรองอีกแล้วโอ้ย ไอดีหลักเพิ่งติดไปเมื่อวานซืนไอดีรองกูติดอีกแล้วเหรอ เป็นยังไงล่ะครับอยู่ๆก็ติดดำสองรหัสไม่ทันเวลาไม่ถึงอาทิตย์ประมาณหนึ่งวันหรือสองวันนี่แหละก็ติดเลยพร้อมกัน ใครที่รู้สาเหตุในการติดนะครับก็ คอมเมนต์มาหน่อยว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วก็ เราไปเล่นกับโปรหรือว่าไปเล่นกับ สคริปต์หรือเปล่าแล้วมันจะปลดแบนเราประมาณอีกกี่วัน คือผมไม่มีรหัสเล่นไงตอนเนี้ยผมผมก็ลองต้องมาถามคุณดู ผมไม่รู้จะทำยังไงมากผมไม่รู้จะทำยังไงแล้ววะ ก็คือ ก็คือแม่งไม่รู้อะคือไม่รู้อย่างเดียวอะไม่รู้จะทำยังไงอะคือมันเราเล่นปกติเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะ แต่ว่ารหัสนี้ผมก็ไปเล่นแรงมาแล้วก็ไปเล่นแรงใหญ่มาไปแบบแรงรหัสใหญ่ผมมาเป็นอยู่แรงมาประมาณแรงแรงไม้ผมก็ไปยิงประมาณยี่สิบหกสิบเก้ากับยี่สิบทุกเกมเลยเพราะว่ามันเจอบอทใช่ปะล่ะ มันก็ต้องยิงอย่างนั้นเป็นธรรมดา ชัดเลยติดอีกแล้ว ติดดำอีกแล้ว รหัสกูติดดำสองรหัสแล้วกูจะเอารหัสไหนเล่นน่ะ เฮ้ยแล้วกูจะเอารหัสไหนเล่นเลย เฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่าวะ เฮ้ยโปรมันก็ไม่ได้เล่นติดดำสองรหัสเมื่อวานนั้นก็เพิ่งติดไปรหัสหลัก รหัสรองโดนอีกแล้ว ใช่หรอ เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรอ่ะทำไมมันติดบ่อยจังเลยอ่ะเฮ้ยงงอ่ะ ไอ้เพื่อนช่วยอธิบายหน่อยดิว่าช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมอ่ะ ผู้เล่นที่น่าสงสัยอยู่ในทีมระหว่างตรวจสอบเฮ้ย อีกแล้วเหรอเพื่อน เกิดอะไรขึ้นกูติดผมติดดำอีกแล้วอ่ะ เราจะเอารหัสไหนเล่นอ่ะไม่มีรหัสเล่นแล้วอ่ะ เล่นกับคอมเลย แล้วอ่ะ